สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีกล่องพัสดุที่จะมาเปิดดูสินค้าด้านในนะครับ เรามาเปิดกล่องสินค้าดูนะครับว่า ด้านในจะมีสินค้ามาครบหรือไม่นะครับ เปิดดูกันเลยครับ ก็เป็นอันว่าสินค้านะครับ มาครบ ตามที่ได้ลงโฆษณาไว้นะครับ มีสายสัญญาณสี่เส้นนะครับ ก็มีตัว มินิเอฟเฟค v แปด หนึ่งตัวนะครับ ครับก็เป็นอันว่าสินค้าโอเคนะครับ ขอขอบคุณร้านค้าที่ส่งสินค้ามาให้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ